สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คิดยากเนาะค่ะ จะแม่นเป็นมื้อเป็นเว็นมา จะแม่นสิเฮ็ดวอล์กอิหยังดี เช่น มื้อนี้ก็คิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดอิหยัง เหลียวหาแล้วก็เหลียวหาอีก ก็บ่มีแนวเฮ็ด <laughs> ถ้าบอกว่าจะมาโชว์ความสวยก็บ่มีความสวยให้โชว์เลยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเธอจะเอาอะไรมาโชว์ดี นอกจากการพูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยให้ครบ 5 นาที <laughs> อ้าย แต่ที่แน่ๆ คือฮ้อนเนาะค่ะ ร้อนๆ หน้าร้อนน่ะเนาะ หน้าร้อนหรือจะสู้หน้ารัก หน้ารักหรือจะสู้หน้าร้อน แต่ตอนนี้ก็คงมีแต่ร้อนไม่มีรักเลยค่ะ ถ้าจะทำกับข้าวก็สิเฮ็ดหยังดี เออ เว้าเรื่องนี้ดีกว่า เมื่อคืนเห็นบ่าวหนึ่งไลฟ์สด เขาไลฟ์สดใน ตต. นะคะ เขาหน้าตาดีพอสมควร น่าจะอยู่ กทม. ดูทรง เพิ่นกะออกมาไลฟ์สด ก็ไม่รู้พูดเรื่องอะไรบ้าง แต่เขาขึ้นแคปชั่นหน้า เขาขึ้นแคปชั่นว่า หิวนะ แต่ขี้เกียจลงไป ก็เลยคิดพ้อตอนที่เจ้าของเป็นสาว เป็นดาวมหรอ ตอนที่เจ้าของอยู่ กทม. คือกันล่ะ ก็คิดพ้อ ก็ ก็ถือว่าก็เคยมีบรรยากาศอยู่ เคยสัมผัสบรรยากาศนั้นอยู่ สัมผัสบรรยากาศหยังติจ้า สัมผัสบรรยากาศการเป็นดาว แต่ก็น้องเดียวว่าเพิ่นบ่มีหยัง ย้ายที่ถ่ายทำดีกว่าจ้ะ โอเค พูดสะดวกขึ้น พูดสะดวกขึ้น แต่สมัยแต่กี้เนาะ เว้าความเก่าความหลังดอกจ้า สมัยแต่กี้ตอนที่อยู่ กทม. ก็คือ มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าคล้ายๆ กันกับเพิ่นนี่ล่ะ คล้ายๆ กันแบบใดติจ้า เป็นหยังกล้องเธอคือเอียง ขาตั้งกล้องเธอคือเอียง เป็นเรื่องแบบใดติ เป็นเรื่องแบบว่า เรา แบบเฮามีแพลนน่ะนะ เฮามีแพลนว่าเฮาสิกินข้าวตะเว็น เช่น เธอกินข้าวก่อน 6 โมงแลงจั่งซี้ ตอนอยู่ กทม. เธอกินข้าวก่อน 6 โมงแลงนะคะ เพราะว่าเลิกงานไว เธอเข้างานประมาณ 6 โมงเช้า เลิกก็ประมาณบ่าย 3 3 โมง 4 โมงเย็น ก็เลิก ก็คือเลิกงานแล้ว พอเลิกงานแล้วเธอก็สิเตรียมของ เตรียมเสบียงอาหารนะคะ <laughs> ของกินต่างๆ ที่รู้สึกว่าอยากกิน ที่ชอบกิน เธอก็สิซื้อมา ซื้อมาแล้วก็กิน กิน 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 กินให้อิ่มก่อน 6 โมงแลง แล้วหลังจากนั้นก็สิบ่กิน แต่ว่าเฮาก็บ่สามารถคอนโทรลนะคะ บ่สามารถคอนโทรลท้องได้ว่า ห้ามนะ เธอห้ามหิวอีก อะไรอย่างเงี้ย คือตลอดระยะเวลา 6 โมงเย็นถึงประมาณตี 5 เธอห้ามหิว อะไรอย่างเงี้ย เธอต้องอดทนนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็บ่สามารถที่สิควบคุมได้เนาะ มันอยากขึ้นมา เฮาก็ต้องหาให้มันกินจั่งซี้นะ เพราะว่าก็บ่ฮู้จักว่าเป็นคือกันบ่ว่าเมื่อหิวขึ้นมามันนอนบ่หลับยามกลางคืนเนาะ มันต้องกินจั่งสิได้นอนได้นะคะ แล้วมันก็เป็นมา สิ่งที่สำคัญในการเลือกนะคะ ในการเลือกที่พัก ในการเลือกหอพักนะคะ ของเธอก็คือว่าต้องเลือกที่ที่ใกล้เซเว่นที่สุด เธอจั่งสิรู้สึกว่าอุ่นใจ คืออยู่แล้วอิ่มได้ อิ่มแบบสะดวกจั่งซี้นะคะ คันไปไกลเธอบ่มักจั่งซี้ เธอขี้คร้านย่างไปไกลจั่งซี้นะ แล้วมื้อหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์คือจั่งบ่าวอันที่เธอเว้าว่าเพิ่นไลฟ์สดแล้วเพิ่นบอกว่า หิวนะแต่ขี้เกียจลงไปนี่ล่ะ คือมื้อนั้นก็คือกันเลยนะคะ ก็คือเฮากินก่อนประมาณกิน 4 โมง 5 โมงแลงแล้วนะคะ ก็บ่กิน ก็คือว่าสิบ่กินหลัง 6 โมงเป็นต้นไป คือบ่กินหยังแล้ว แต่ว่านะคะ ทุ่มหนึ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ หิวแล้วค่ะ พ่อพี่น้องก็รู้สึกว่าเจ้าของกินหลายเลย แต่ว่าก็หิว หิว หิวมาก หิวจนสั่นนะคะ ก็อาบน้ำเตรียมตัวนอนนะคะ ใส่ชุดนอนเรียบร้อยแล้ว ก็บ่รอดค่ะ ก็ต้องลงไป ลงไป ในเซเว่นน่ะเนาะ เซเว่นที่เธออยู่ถือว่าเป็นตึกนั้นเป็นหอพักที่เธออยู่ มันก็เป็นอย่างที่แบบว่า คนค่อนข้างหลายนะคะ ค่อนข้างหลายนะคะ เข้าเซเว่นนี่คือคนเต็มคนแน่นตลอดนะคะ ยกเว้นช่วงประมาณหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนี่ก็จะบ่ค่อยมีปานใดนะคะ แต่นะคะช่วงหัวค่ำจนฮอดประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ถือว่าคนแน่นเลยเธอ เพราะมันย่านนั้นมันเป็นย่านนักศึกษา ย่านคนเยอะนะคะ มันก็เป็นย่านที่ว่ามีคนย่างตลอดเวลา เธอก็ลงมาบากหน้า เตรียมตัว <laughs> เตรียมตัวลงมานะคะ ใส่ชุดเสื้อคลุมเรียบร้อยแล้วก็ย่างลงมาซื้อ ซื้อกับมีขนมนมเนย มีข้าว มี เขาเรียกว่ามีน้ำผลไม้นะคะ ทางเธอก็มีโยเกิร์ตนะคะ กินแบบยัดห่ามากนะคะ ทั้งที่ตัวเองกินแล้วนะ ทั้งๆ ที่เธอกินแล้ว เธอกินหลายพร้อมเด้ ตอนหัวค่ำที่ว่าสิบ่กินหลังจาก 6 โมงเป็นต้นไป แต่ทุ่มหนึ่งหิวอีก ไปซื้อมาอีก แบบซื้อแบบล้นปากล้นท้องแฮงนะคะ ก็บ่รู้จักมันเป็นหยังคือกันเนาะ คันสมมุติว่าเธอหิวเธอต้องกินเด้อ คันสมมุติว่าบ่กินเธอนอนบ่หลับอีหลียามกลางคืนนะคะ แต่ว่าพอผ่านไปเนาะ ปีนี้เป็นปีที่ นับก่อน น่าสิใกล้พอ 10 ปีแล้วที่เธอเฮ็ดแบบนี้ เธอสิกินข้าวก่อนประมาณ 6 โมงแลง ถ้าเป็นไปได้ เธอสิกินข้าวประมาณ 6 โมงแลง เพราะว่าเธอรู้สึกว่าเธออยากนอนตะเว็นน่ะ คือเธอไปอ่านมาแล้วก็ได้ยินมาแหละว่า ถ้าสมมุติว่าเรากินข้าวก่อน 6 โมงแลง รวมถึงก่อนที่เราจะนอน เราต้องกินข้าวให้ห่างจากก่อนที่เราจะนอนน่ะประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงขึ้นไปจะได้ยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้นะคะระบบร่างกายมันทำงาน เช่นการยงการย่อยอย่างเงี้ย ให้มันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เธอก็เฮ็ดแบบนี้มาประมาณใกล้สิ 10 ปีแล้วล่ะนะคะ เธอก็รู้สึกว่า ก็เลยว่าพอมาอยู่บ้าน แต่ว่ามันก็บ่แม่นเหตุผลเด้เนาะ แต่ว่ามาอยู่บ้านมันต้องกินง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคันสมมุติว่าอยู่กรุงเทพฯ อยู่หอพักมันก็มีเซเว่นใกล้ก็จริง แต่ว่าสมมุติว่าเราเลือกตัดใจสิบ่ลงมา ก็คือเราก็บ่จำเป็นต้องกินแล้ว เพราะว่าเราบ่ลงมามันก็บ่มีของกิน แต่ว่าคันสมมุติว่าเธอย้ายมาอยู่บ้านปีนี้ก็แบบสิเข้าปีที่ 4 นะคะ ก็มาอยู่บ้านนี่คันเป็นไปได้อีหลีเธอบ่กินเลยเด้ ก็คือว่ากินทีเดียวเสร็จก่อน 6 โมงเย็น เธอก็กินแล้วเธอก็คืออิ่ม คือเรียบร้อย บ่ได้ลงมากินอีกนะคะ เพราะว่าเธอนอนบนบ้านนะคะ เธอก็สิขึ้นไปนอนแล้วก็เรียบร้อยเลยนะคะ บ่กินก็คือเรียบร้อย กินอีกทีนะคะ ก็ประมาณ 7 โมงนะคะ 7 โมงเช้าคือได้กินข้าวเช้าแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นชีวิตที่เฮ็ดมาประมาณ 6 ถึง 7 บ่แม่น 6 ถึง 7 เกือบสิ 10 ปีแล้วนะคะ ที่เฮ็ดแบบกินข้าวก่อน 6 โมงแลง กินข้าวเย็นก่อน 6 โมงเย็นนะคะ ผ่านมาได้พอ 10 ปีแล้วที่เฮ็ดแบบนี้นะคะ แล้ว 3 ถึง 4 ปีมานี่ก็จะโอเคขึ้นนะคะ ที่ไม่กินแบบ 6 โมงเย็นคือไม่กินเลยนะคะ ก็คือกินเรียบร้อยแล้วก็คือบ่กินอีกแล้วนะคะ ถามว่ามีหิวบ่ มันก็มีนะ แต่ทุกมื้อมันผ่านไปได้ <laughs> หรือว่าถ้าอายุเยอะขึ้นก็บ่รู้จักเนาะ แต่ก่อนมันอาจสิแบบว่า การเผาผลาญมันอาจสิเผาแบบ เผาเร็ว เผาดีจั่งซี้นะ แต่ว่าคุมื้อการเผาผลาญเราอาจสิลดลง แต่ว่าตามที่เทยนะคะ เช็คนะคะ เช็คเครื่องวัดร่างกายนะคะ ก็ระบบการเผาผลาญก็ยังถือว่าบ่ต่างจากเดิมหลายนะคะ จากตอนวัดประมาณ 20 ปลายๆ 30 ต้นๆ นะคะ ก็ยังถือว่ากับคุมื้อนี้นะคะ ก็ยังถือว่าบ่ต่างกันหลายนะคะ ระบบการเผาผลาญก็ถือว่าเผาผลาญใกล้เคียงกันกับ ณ ตอนนั้นอยู่จั่งซี้นะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่าร่างกายก็ยังถือว่าโอเค สามารถอดได้ บ่โหยจนเกินไปนะคะ บ่โหย บ่หาแนวกินจนเกินไป เราก็เลยว่า เราแฮปปี้นะคะ ที่เราสามารถเฮ็ดได้นะคะ มันก็ดีต่อสุขภาพตัวเราเองเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเราเฮ็ดได้เนาะ ก็แปลกอยู่ล่ะเนาะ ตอนแรกต้นคลิปนะคะ รู้สึกว่าสิบ่มีหยังเว้า แต่ว่าตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบ 10 นา บ่แม่นผ่าน <laughs> 10 นาทีแล้วค่ะ ก็คันซะว่า เราบ่ตั้งหน้าตั้งตาจดจ่อจนเกินไปว่า เราสิเว้าหยัง เว้าง่ายคือเราบ่เคร่งเครียด คันสมมุติว่าเราสามารถที่แบบตั้งเป้าหมายอยู่ว่าเราสิเว้า แต่ว่าเราบ่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเราสิกำจัดว่าต้องเท่านี้ เท่านี้ ต้องเวลาเท่านี้ เราต้องเฮ็ดให้ได้จั่งซี้ เราบ่ได้บีบตัวเจ้าของจนเกินไป เราก็สิว่าเราไปได้เรื่อยๆ นะคะ ไปเรื่อยๆ จนถึง 10 นาทีก็ถือว่าเก่ง เจ้าของเก่งไปอะ ขอบคุณสำหรับที่การติดตามวล็อกนี้นะคะ ไปแล้ว พบกันใหม่กับวล็อกหน้า พบกันใหม่กับวล็อกหน้า ขอบคุณหลายๆ จ้า